กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะเกม Mu Classic กันนะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 29,500,000 โอ้โห ช่วงนี้เพชรขาดแคลนมาก เดี๋ยวให้ดูเพชรในตัวเหลืออยู่ 2,000 กว่าๆเองมั้ง นี่เหลืออยู่ 2,800 หมด ไม่เหลือเลยแหวนเหวินจุติมาใหม่ก็ยังไม่ได้ซื้อ โอ้โห โหดร้ายเกิน แล้วก็วันนี้ลงอะไรไปวะ นี่ การแข่งขันข้ามเซิร์ฟผมลงไป ไปเจอคนพลัง 92 ล้านมั้ง 92 กับ 89 โอ้โห ชีวิตไม่ต้อง ทำอะไรเลยอะ คือเดินไปตายเลยเฉพาะเลยแบบโอ้โหจับคู่แล้วโหดร้ายมาก 29 92 แต่ก็เข้าใจอยู่มีวันเป็นสาย PK อยู่แล้วคือไล่ฆ่า แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะเพราะว่าลงไป หมดอะ10 ตา ไปเจออันนั้นแค่ตา2 ตามั้ง ที่เหลือก็เจอปกติ โอเค เราจะมาอัพพลังกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าผมก็ เติมแพ็กเกจรายเดือน แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อแหวนซื้ออะไรอัพได้แล้ว น่าจะประมาณ 40,000 เพชร ตอนนี้ก็เอาเท่าที่มีไปก่อน วันนี้เราจะซื้ออันนี้ สุภาพบุรุษพี่หมีของเรา ตอนแรกที่ยังไม่ได้ซื้อมันซื้อได้นานแล้วแหละ แต่ผมว่าจะไปซื้อม้วนคัมภีร์ซื้อไปมา2ม้วนแล้ว เพราะว่าตัวธาตุเราเปิดเดี๋ยวค่อยไปให้ดู ซื้อพี่หมีก่อนเลย 9,000 กดสวมใส่ไปเลย พลังได้มา 24,000 พี่หมีเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นผู้พิทักษ์นะครับพี่หมีเราอะ ผมต้องไป ตั้งค่าก่อน นี่ พี่หมีอยู่ไหน พี่หมีของผมอยู่ไหนอ๋อนี่เดินอยู่ข้างล่างสักที นี่พี่หมีของเรา พี่หมีนี่น่าจะเป็นของคลาส7ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ของคลาส7คลาส8นี่เป็นตัวสีทองมั้ง มันจะเท่มาก คือโหดร้ายมากเลย บวกเสริมอันนี้ได้ไหม ให้มันตัน35โอเค ตันละบวกเสริม ตัน แล้วพวกนี้ตันบ้างยัง ยัง ตัน20ถ้างั้นให้มันตันก่อน โอเค ถ้าได้พี่หมีมาพี่หมีก็อัปเกรดได้เลย หินพิทักษ์ขั้น7อัปเกรดไปเลย ตีบวกต้องขึ้น57มีอัญมณีอวยพรอยู่571จะแตกครับลูกโอ้โหคู่สา55แล้ว มันชอบแตกอะถ้ามันไม่แตกนี่แบบ ไปเผื่อนี้ฟุก58ด้วย จะได้57สักชิ้นหรือเปล่าวันเนี้ย เมื่อกี้ขนาด55ยังแตกไปแล้วเลย58 นี่59มาตวง56ไหม56มา55 55หน่อย สวย56แล้ว55ขึ้น57ไหม แจ๋ว57หน่อยนะ ล่วงเยอะ56สวย57ไหม โอ้โหแตก56แล้วนะ เพราะถ้ามันขึ้น57มันจะล็อกไว้ที่57ไง อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้ชิ้นหนึ่งเอาหมด โอ้สรุปได้57ชิ้นเดียว58ชิ้นหนึ่ง59ชิ้นหนึ่ง53 53นี่ลดลงด้วยพวกนี้ อันนี้56มาชิ้นหนึ่ง ที่บวกนี่มันเป็นอะไรที่แบบ หงุดหงิดผมหงุดหงิดกับมันจริงนะ มันบอกโอกาส 70% มัน70จริงไปเนี่ย แม่งตันตั้ง56เอ้ยไม่ตัน56 65ตีขึ้นขั้นต่อไปจาก59ต้องไปให้61 61จบมันน่าจะให้ไปตันอยู่ที่66อีก กว่าจะขึ้น61จิตใจพวกเองนี่โหดร้ายกันเยี่ยงนัก ไม่เคยที่จะมีความปราณีกันเลย ไอกิจกรรมเทพผู้พิทักษ์จุติก็ พรุ่งนี้วันสุดท้าย ผมมีอยู่20แล้วสุ่มไป เมื่อวานลืม มันบอกให้เก็บแต้มไว้ได้เราก็แบบว่าเก็บไว้เลยแล้วสุ่มแบบไม่ต้องสนใจโลกเลยครับว่าตั๋วมันได้แค่20อยู่แล้ว เรียบพรุ่งนี้ก็ได้แค่10ใบ แต้มเรามี1,040เราก็เก็บสะสมไว้นะครับเพราะว่ามันบอกว่าคะแนนที่ใช้ไม่หมดจะยังคงถูกสงวนไว้ในกิจกรรมครั้งต่อไป ก็จะเก็บเอาไว้แลกสัตว์ขี่รอบหน้านะครับอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปตีเอาก็ได้ ตามนั้นปีกพวกนี้ไม่แนะนำให้แลกเลย ไอ้พวกนี้ก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าจะแลกก็แลกอันนี้ก็ได้อัญมณีโชคแต่ผมไม่เอาอ่ะผมจะเก็บแต้มไว้แลกสัตว์ขี่ น่าจะอีกประมาณ2กริด 2กริดก็น่าจะได้นะครับ เมื่อวานนี้ลงกิจกรรมตอนรอบ2 ทุ่มมา2รอบนี้เซ็ง2รอบเลย ไม่มีคน ดาบตอนนี้มีแค่ อันนี้เป็นอะไรเพราะว่าดาบจริงตันอยู่แล้ว มีชุดของเราขายไหมครับว่าเรายังไม่ตัน รองเท้าเป็นเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อนแต่เพชรก็หมดแล้ว ได้ทบรวมสักชุดหนึ่งก็ยังดี นั่นก็คือรองเท้า ไอ้พวกนี้เป็นอะไร อัพไป ยังดีกว่าไม่ได้ ยังดีกว่าไม่มี เพชรจะหมดแล้ว เหลืออยู่3,900ไม่เหลือ ถ้ายิ่งมีสัตว์ขี่เยอะพลังก็จะขึ้นด้วยนะว่ามันสามารถใส่อุปกรณ์สัตว์ขี่ได้อัปเกรดได้อะไรได้ก็ พลังมันก็จะขึ้น หัวภาพกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ อัพหมดแต่ตอนเนี้ยอัพหมด ได้ค่ะจะขึ้น57อีกชิ้นนึงนะ แจ๋วได้57ชิ้นหนึ่ง54 54ก็เหลืออีก3ชิ้นที่จะขึ้น57ธาตุประสานได้ไหมประสานสีขาวสีขาวก็แยกขาย ได้มาเม็ดเดียว และ10ซะด้วย ได้มาเม็ดเดียวและเป็น10ซะด้วย10 10 10เรียบร้อย10 10 10แยกดีครับ แยกมันไปเลยดีครับอย่างเงี้ย โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรแล้วว่ากิจกรรมรอบ2 ทุ่มก็ คนก็น่าจะ ไม่มันคนหายหมดเลย เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเติมหนักจัดแล้วมันทิ้งห่างกันแบบ โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์เลยอะมิวนี่เป็นอะไรที่แบบทุกเกมแต่ผมว่ามันเกือบทุกเกมอะ เติมเยอะก็เก่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเอาเงินจริงไปแลกอะมันก็เรื่องปกติ แต่ถามว่าเราเล่นได้อยู่ไหมก็เล่นได้นะไม่ใช่ถึงกับแบบ เล่นไม่ได้เลยอะไรแต่แค่แบบตอนกิจกรรมหรือตอนตีบอสตีอะไรก็ลำบากนิดนึงหรือตอน PVP ข้ามเซิร์ฟ ก็แย่อยู่ถ้าไปเจอพวกพลังแบบเยอะๆแย่เลยอ่ะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ